อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ ในบูธ Zontes Thailand นะครับกับรุ่นนี้เลยครับ Zontes 350e นะครับที่เป็น sport scooter ไซส์กลางนะครับที่ได้รับกระแสมาหลายเดือนนะตั้งแต่เปิดตัวเนี่ยยอดจองเยอะมาก ๆ นะทั้งออปชันที่ให้มานะครับหน้าจอเรือนไมล์แบบ Full Color เลย TFT จอสี ระบบเครื่องยนต์นะครับพิกัด 350 cc 1 สูบระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบดิสเบรกทางด้านหน้าและด้านหลังที่สำคัญเลยราคาเปิดตัวณปัจจุบันนะครับ 159,000 บาท เป็นราคา standard นะครับ แต่ในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ ราคาพิเศษเฉพาะในงานเท่านั้น 153,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครอยากจะมาจองนะครับ อยากจะมาดูตัวจริงคันจริงนะครับ มาลองคร่อมดูนะครับ มาได้ที่บูธ Zontes Thailand ได้เลยนะครับ บอกเลยว่ามีโปรดีๆ เซลล์แนะนำดีๆ แน่นอนครับผม